สีไหนไม่รู้ใครจะอยู่ไม่รู้ใครจะไปครับตอนนี้สีแดงกำลังใช้แผนอะไรหรือเปล่าสีแดงกำลังพยายามดึงถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปตีไม่ตีไม่ว่ายังไงตีไม่ว่ายังไงเอ๊ะตัดเกี่ยวเกี่ยวรอดไม่กรรมการเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะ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  สีน้ำเงินเริ่มลงมาแล้วทำไมครับเดิน เดิน ตอนนี้บอกไปบอกมาเลย สองคนสองคน รอบแรกเป็นชัยชนะของสีแดงครับ เดี๋ยวจะให้กลับด้านกันเราจะดึงกันสามครั้งถ้าชนะสองในสามถือเป็นการชนะนะครับ ให้กลับด้านครับ เดี๋ยวสีน้ำเงินจะบอกว่ามันเป็นเพราะสนามไม่ดีสนามบ้านเฮาบ่ดีซื่อๆหรอกดูสิว่าให้ดึงให้ครบทุกครั้ง อ่าอย่าเพิ่งจับเชือกนะลูก
มีความรู้สึกยังไงคะวันนี้
โมโหครับ โอ้โหครับ
ไม่รู้เหรอคะ รู้สักอย่างหน่อยได้ไหมเหรอคะ
เนี่ยครับ
รู้หน่อยนะคะ สักอย่างหนึ่ง
ยังครับ หูหูว่าทีมเขาบ่โหดครับ
หมอทีมเขาบ่โหดเฮาอยู่สีใดนี่
สีน้ำเงินครับ
อยู่สีน้ำเงิน
มาดูกันว่าในรอบที่สองนะครับในรอบที่สอง สีน้ำเงินจะแก้เกมได้หรือไม่
โค้ชกำลังติวเข้มนะคะ
จะแก้เกมได้หรือไม่แอบใส่คนมาเพิ่มหรือเปล่าต้องคอยดูช่วยกันนะครับ สีน้ำเงินจะแก้เกมอย่างไร ตอนนี้ ในรอบแรกสีแดงเอาชนะไปก่อน อ่าเดี๋ยวนะครับนักกีฬาอย่ามาอย่ามาดึงจุดคู่ตัวดึงจุดคู่ถอยไปเรื่อยเว้ย แต่พ่อมันบ่แพ้นักกีฬา อ่าให้อยู่หลังนะลูกให้อยู่หลังผ้าสีส้มที่ผูกไว้ อ่า ใส่ใส่ใจดีเรื่อง
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่รู้ค่ะ
I love my job นะคะ ฟันผุค่ะฟันผุ
ผู้รู้จัก
ตอนนี้ ใน รอบที่สองสีน้ำเงินจะแก้เกมได้ไหมตอนนี้สีแดงดึงดึงสีแดงดึงดึงสีแดงแก้ได้อย่างไรครับตอนนี้สีแดงดึงถอยมาได้ประมาณสองเมตรสองเมตรสองเมตร ถอยหลังเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินล้มลุกคลุกคลานครับสีน้ำเงินเรียกว่า ต่อสู้กันแล้ววินาทีสุดท้ายตอนนี้สีแดงดึงสีแดงได้ประมาณสามเมตรสามเมตรสามเมตรสีแดงว่ายังไง สีน้ำเงินไหลมาในด้านสีน้ำเงินสีน้ำเงินไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อย ไหล มาเรื่อย กำลัง ไหลไปที่ฝั่งของสีน้ำเงินครับสีแดง สีแดงเริ่มออกแรงที่ฝั่ง สีน้ำเงิน ดูว่าสีน้ำเงินกำลังได้เปรียบครับไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยๆสีแดงกำลังไหลไปว่าที่สองหรือเปล่า กำลังออกแล้ว ไป
เร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาแล้วมาแล้วเร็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 ว เอาอีกเอาอีกนิดเดียวนิดเดียว
เป็นชัยชนะของสีน้ำเงินจริงๆด้วยครับเขาสามารถ